สวัสดีค่ะ วันนี้เพจ Studying English Worksheet นะคะ จะมาไลฟ์ให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการใช้ Let's นะคะ Let's ตรงนี้นะ Let's ตรงนี้นะคะ จะย่อมาจาก let us นั่นเองนะคะ let us นะคะ โดยตรงนี้จะมีความหมายแปลว่ากันเถอะนะคะ มีความหมายแปลว่ากันเถอะ ก็คือหลัง let's ตรงนี้ค่ะ เราจะเอากริยารูปปกติมาใส่นะคะเป็น let's ตามด้วย verb ปกตินะคะ เป็น verb รูปปกติอาจจะอย่างเช่น Let's go swimming อาจจะอย่างเช่นบอกว่า let's go swimming ก็จะมีความหมายแปลว่าไป ว่ายน้ำกันเถอะก็จะมีความหมายแปลว่ากันเถอะนั่นเองนะคะ Let's go swimming ไปว่ายน้ำกันเถอะ ซึ่งการใช้ let's ตรงนี้นะคะ เราจะใช้ในการเสนอ หรือว่าเป็นการเชิญชวนทั่วไปในการทำสิ่งต่างๆ นู่นนี่นั่นนะคะ เป็นการแนะนำเป็นการเชิญชวนนะคะ ในการใช้ let's ตรงนี้นะคะเดี๋ยวลองมาดูแบบฝึกหัดแบบง่ายๆก่อนละกันนะคะ ตรงนี้คือจะเจอตั้งแต่ระดับชั้นป.1 เลยอาจจะแล้วแต่ว่าเป็นป.1 ในบทไหนส่วนไหนนะคะเหลือจะเจอในป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ซึ่งพวกนี้มักจะอยู่ในบทสนทนาที่เราจะเจอบ่อยๆในภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ อันนี้จะเป็นของน้องป.1 นะคะ ตรงนี้จงเลือกความหมายในประโยคไปเติมค่ะ จะง่ายๆไม่ยากนะคะ อย่างเช่นข้อ 1 Let's eat cake กินเค้กกันเถอะตัวนี้นะคะก็จะมีความหมายแปลว่ากินเค้กกันเถอะ เราก็เลือกกินเค้กกันเถอะลงมา ส่วนข้อ 2 ค่ะ Let's go swimming เหมือนเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีความหมายแปลว่าไปว่ายน้ำกันเถอะนั่นเองนะคะ หรือข้อ 3 ค่ะ Let's drink milk ก็จะมีความหมายแปลว่า ดื่มนมกันเถอะนะคะ ข้อ 4 Let's run ก็จะมีความหมายแปลว่าวิ่งกันเถอะ ข้อ 5 ค่ะ Let's study ก็จะมีความหมายแปลว่า เรียนกันเถอะนั่นเองนะคะตรงนี้เป็นข้อความแบบง่ายๆ Let's go swimming นะคะ ไปว่ายน้ำกันเถอะ Let's drink milk ดื่มนมกันเถอะ Let's run วิ่งกันเถอะ Let's study เรียนกันเถอะนะคะเดี๋ยวดูตัวต่อไปค่ะ ต่อไปสลับกันบ้างค่ะ มีประโยคภาษาไทยมาให้ให้เลือกภาษาอังกฤษมาใส่บ้างค่ะ อย่างข้อ 2 ค่ะ เข้าแถวกันเถอะจากด้านบนนะคะ จะมี Let's play games มี Let's stand up นี่เติม s มี Let's take a break Let's sit down Let's make a line กับ Let's make a circle นะคะ ตรงนี้ดูคำแรกเลยเข้าแถวค่ะ เข้าแถวเราจะใช้คำนี้ค่ะ make a line นะ เพราะฉะนั้นเข้าแถวทำเป็นแถวนะคะ เราขีดคำนี้ออกเลยละกันค่ะ เป็น Let's make a line เข้าแถวกันเถอะ ส่วนข้อ 3 ค่ะ ยืนขึ้นกันเถอะยืนขึ้นกันเถอะ เราใช้คำว่า stand up ขีดคำนี้ออกเลยค่ะ เป็น Let's stand up มีความหมายแปลว่ายืนขึ้นกันเถอะนะคะ ข้อ 4 ทำเป็นวงกลมกันเถอะค่ะ เราใช้คำนี้ค่ะ make a circle ขีดคำ make คำว่า make a circle ออกไปเลย ก็เป็น Let's make a circle ต่อไปค่ะ นั่งลงกันเถอะค่ะ นั่งลงกันเถอะ เราใช้คำว่า sit down ก็เป็น Let's sit down ค่ะ นั่งลงกันเถอะ ตัวนี้นะคะ เขียนความหมายสลับกันค่ะ เป็นคำศัพท์แบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวจะมีตัวเพิ่มเติมให้ เนื่องจาก let's ตรงนี้ เราจะใช้ในการพูดถึงการแนะนำการเชิญชวนพวกนั้น ไม่ได้มีแค่ let's อย่างเดียวค่ะขอเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าการใช้ suggestion เป็นการแนะนำต่างๆนะคะ การแนะนำต่างๆไม่ได้มีแค่ let's อย่างเดียวเดี๋ยวเสริมเพิ่มเติมให้ ตัวแรกที่เราเจอเมื่อกี้คือเป็น let's ไปละ เป็น let's บวก verb ปกติ ตัวนี้มีความหมายแปลว่า กันเถอะ เป็นตัวที่เจอไปแล้ว ตัวที่สองค่ะ ตัวนี้เป็นการใช้คำว่า why don't ประธานจะมี you แล้วก็ we นะคะ เป็น why don't you หรือ why don't we ตามด้วย verb ปกติ ตัวนี้นะคะจะมีความหมายแปลว่า ทำไม อ่ะถ้าเกิดเราใช้คำว่า we ก็จะเป็นพวกเรา ถ้าเราใช้ you ก็จะแปลว่าคุณ หรืออาจจะแปลว่าพวกคุณก็ได้นะคะ ไม่จุดๆล่ะ อ่ะ ก็จะเหมือนกับว่าทำไมคุณถึงไม่ทำอันนั้นล่ะทำไมพวกเราไม่ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ล่ะนะคะ อาจจะอย่างเช่น why don't we watch a movie อ่ะ อาจจะอย่างเช่นตัวนี้ค่ะ ทำไมพวกเราไม่ดูหนังล่ะ อ่ะอาจจะเช่นแบบโอ๊ยไม่รู้จะทำอะไร เธอทำอะไรกันดีล่ะ ก็แนะนำเข้าไป why don't we watch a movie ทำไมพวกเราไม่ดูหนังล่ะ หรือแนะนำเขาคนเดียวก็ได้ เป็นคุณคนเดียวก็ได้นะคะ เป็น why don't you สมมติว่าเขาอาจจะบอกโอ๊ยเหนื่อยจังเลยอ่ะ อ่ะ อาจจะแนะนำเขาไปว่า why don't you take a break อ่ะ why don't you take a break ทำไมคุณถึงไม่พักล่ะ อ่ะ อันนี้เป็น why don't we นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งค่ะที่เราจะเจอคือคำว่า what about ตามด้วย แต่ว่าหลัง what about นะคะ จะตามด้วยกริยาที่เติม ing นะคะ หรือเป็นคำนามค่ะ หรือเป็นสรรพนามค่ะ ขออนุญาตเขียนย่ออ่ะ หรือถ้าเกิดไม่ใช้ what about ใช้เป็น how about ก็ได้ค่ะ ข้างหลังก็เหมือนกันนะคะ เป็นถ้าเป็นกริยาต้องเป็นกริยาที่เติม ing นะคะ อ่ะถ้าเป็นคำนามก็นามปกติหรือสรรพนามนะคะ อย่างเช่นอาจจะแนะนำไปว่า what about playing games อ่ะตัวนี้นะคะ what about กับ how about จะมีความหมายแปลว่าแล้วนะคะ แล้วจุดๆล่ะ อ่ะ ก็แล้วแต่ว่าเราใส่อะไรเข้าไป สมมติตอบคำออกบอกเป็น what about playing games ก็จะมีความหมายแปลว่า แล้วการ เล่นเกมล่ะแล้วการเล่นเกมล่ะหมายถึงเราแนะนำเนาะว่าเล่นเกมไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เพิ่มเติมให้นะคะ เป็นการใช้ที่คล้ายๆกับคำว่า let's ก็คือเป็นการแนะนำเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ เป็นการเชิญชวนต่างๆ มี let's ตามด้วย verb ปกตินะคะ มีความหมายแปลว่ากันเถอะนะคะ Why don't we หรือ why don't you แปลว่าทำไมพวกเราหรือทำไมคุณไม่จุดๆล่ะหลัง why don't you หรือ why don't we เป็น verb ปกตินะคะ ส่วน what about กับ how about นะคะ ถ้าใช้ verb ต้องเป็น verb ที่เติม ing มีความหมายแปลว่าการนะคะ หรือใช้เป็นคำนามหรือสรรพนามไปเลยนะคะ อย่างเช่น what about playing games แล้วการเล่นเกมล่ะตัวนี้ก็เป็นการแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้ค่ะขอเสริมนิดนึง อันนี้อยู่ในเนื้อหาของน้องป.1 ขึ้นไปเช่นเดียวกันนะคะ เหล่านี้จะเป็นคำที่เราใช้แสดงความเป็นเจ้าของ ก็คือเป็นการบอกว่าสิ่งไหนเป็นของใครนะคะ จะมี my my ค่ะ แปลว่าของฉัน your แปลว่าของคุณนะคะ our แปลว่าของพวกเราค่ะ their แปลว่าของพวกเขานะคะ his แปลว่าของเขาผู้ชายนะคะ her แปลว่าของหล่อนค่ะ แล้วก็ its นะคะ ที่แปลว่าของมันนั่นเองอ่ะเดี๋ยวจะพาทำแบบฝึกของชุดนี้ของป.1 ต่อเลยละกันนะคะ อ่ะส่วนตรงนี้ที่เหลือนะคะ แบบฝึกหัดก็จะเป็นตัวที่อยู่ในกลุ่ม worksheet ของพวกเรานะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูแบบฝึกหัดตัวต่อไปกันเลยค่ะ อ่ะตัวนี้part ที่ 3 ต่อมานะคะ จะเป็นเรื่องของการใช้ this ร่วมกับคำที่เราใช้แสดงความเป็นเจ้าของจากเมื่อกี้นะคะอ่ะ this อันนี้เดี๋ยวขอทวนนิดนึงละกันเนาะอ่ะ this ตัวนี้นะคะแปลว่านี่ ใช้พูดถึงใช้กับคำนาม เอกพจน์นะคะหนึ่งอย่าง อยู่ใกล้หมายถึงตำแหน่งอยู่ใกล้เรานะคะ มีอีกตัวหนึ่งค่ะ that that อันนี้จะแปลว่านั่นนะคะ ใช้กับคำนามเอกพจน์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าอยู่ไกลนะคะ ตำแหน่งจะอยู่ไกลเรานะคะอ่ะมาเลย อย่างข้อ 2 ค่ะ this is her cat อ่ะ this ก็จะแปลว่านี่นะคะ นี่คือ cat ก็คือแมว แมวของหล่อนนั่นเอง นี่คือแมวของหล่อนของเธอ ข้อ 3 this is your pen อ่ะ ก็จะแปลว่านี่คือ ปากกาอ่ะเป็นปากกาของคุณนั่นเอง ข้อ 4 This is her crayon crayon คือสีเทียนนะคะ นี่คือสีเทียนของหล่อน ข้อ 5 ค่ะ This is his map อ่ะ นี่คือ map คือแผนที่นะคะ แผนที่ของเขาผู้ชายนะคะ 6 This is my ruler อ่ะขอโทษทีค่ะ ตัวนี้ is หายไป This is my ruler อ่ะก็จะแปลว่านี่คือ ruler คือไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดของฉันค่ะ ต่อไปตัวนี้บ้าง เป็นแต่งประโยคเป็นภาษาอังกฤษค่ะ จากเมื่อกี้นะที่เป็น this is นะคะ เราก็จะใส่คำที่แสดงความเป็นเจ้าของเข้าไป เนื่องจากคำที่เราใช้แสดงความเป็นเจ้าของตัวนี้นะคะ มันทำหน้าที่เป็น adjective นะ จะต้องวางไว้หน้าคำนามนะคะอ่ะต้องเอาวางไว้หน้าคำนามนะคะ แบบนี้อ่ะเป็นตำแหน่งของเขานะ ข้อ 1 this is นี่คือกระเป๋าของฉันอ่ะเอา this is ขึ้นมาก่อนเลย กระเป๋าของฉัน ของฉันใช้คำว่า my กระเป๋าคือ bag ค่ะ เป็น this is my bag นี่คือกระเป๋าของฉัน ข้อ 3 นี่คือยางลบของคุณอ่ะ ตัวแรกขึ้นต้นใช้พิมพ์ใหญ่นะคะ เป็น this is ของคุณใช้คำว่า your อ่ะ this is your eraser rubber ก็ได้นะคะ ข้อ 4 นี่คือกระดานของหล่อนอ่ะ กระดานใช้คำว่า board อ่ะ เป็น this is ของหล่อนใช้คำว่า her นะคะ เป็น her board this is her board นี่คือกระดานของเธอ 6 ค่ะ 5 ค่ะ นี่คือแผนที่โลกของเขาหรือลูกโลกนั่นเองนะคะ อ่ะ เป็น this is ของเขาเป็นคำว่า his ค่ะ his globe เป็น this is his globe นะคะ ข้อ 6 ค่ะ นี่คือสีเทียนของคุณอ่ะ this is ของคุณใช้คำว่า your เหมือนเดิมค่ะ This is your crayon อ่ะ นี่คือสีเทียนของคุณอ่ะ อันนี้เป็นการฝึกแต่งประโยคกลับนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองจากไทยเป็นอังกฤษนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูตัวต่อไปค่ะ อ่ะ อันนี้เสริมเพิ่มเติมมาให้นะคะ เป็นการตั้งคำถามนะคะอ่ะ What's this อันนี้นะคะ จะแปลว่านี่คืออะไรใช้ถามหาสิ่งของที่มีหนึ่งอย่างนะคะ ส่วนเวลาการตอบจะใช้เป็น it นะคะ เนื่องจาก it ตัวนี้เป็นสรรพนามที่ใช้แทนหนึ่งอย่างนะคะ แทนสัตว์สิ่งของสถานที่หนึ่งอย่างทั่วไปนะคะอ่ะ ดูเลยอย่างข้อหนึ่งค่ะ What's this นี่คืออะไรอ่ะ ดูจากรูปเลยค่ะหนึ่งอย่างอยู่แล้วนะคะ เวลาตอบเราใช้ it ในการตอบนะคะอ่ะ เป็น it หนึ่งอย่างต้องมี a ให้ด้วยนะคะ เป็น it's a table ส่วนข้อ 2 ค่ะ What's this? ดูจากรูปเลยในรูปเป็นแมลงนะคะ เป็น it's a bug อาจจะใช้เป็น insect ก็ได้นะคะ ข้อ 3 What's this? นี่คืออะไรในรูปเป็น ice cream ค่ะ เป็น it's an อันนี้เป็นสระขึ้นต้นนะคะ ใช้ an เป็น it's an ice cream ข้อ 4 ค่ะ What's this? ในรูปคือวาฬนั่นเอง เป็น it's a whale ข้อ 5 ค่ะ What's this? อันนี้เป็นปากกานะคะ เป็น it's a pen 6 ค่ะ What's this? นี่คืออะไรในรูปเป็นลิงนะคะ เป็น it's a monkey ต่อไปข้อ 7 ค่ะ What's this? เป็น it's a basketball หรือตอบเป็น ball เฉยๆก็ได้นะคะ ต่อไปข้อ 8 ค่ะ What's this? เป็นยางลบค่ะ It's อันนี้ใช้ an นะคะ It's an eraser หรือ it's a rubber ก็ได้นะคะ 9 What's this? It's a pencil มันคือดินสอนั่นเอง สุดท้าย What's this? อันนี้คือกบเหลานะคะ กบเหลาเราใช้คำว่า pencil sharpener เดี๋ยวดูตัวต่อไป ตัวนี้จะเป็นประโยคคำถามแบบ yes no นะคะคำถามแบบ yes no เราจะใช้ is ขึ้นก่อนนะคะ ตามด้วย this ตามด้วยสิ่งของแล้วก็ question mark นะคะ ถ้าใช่ก็คือตอบได้สองอย่างจะเป็น yes it is แต่ถ้าไม่ใช่จะตอบเป็น no it isn't นะคะ การตอบนะคะคำถามเป็น is ขึ้นต้นนะคะ is this หรือ is that ก็ได้แล้วแต่สิ่งของนะคะแล้วก็ตอบ yes it is หรือ no it isn't นะคะ เดี๋ยวดูแบบต่อไปค่ะ